ไหนๆ พิธา ชื่อนี้ก็ทะแม่งทะแม่งว่าไม่เคยได้ยิน ได้ยินแต่พิธาน ก็เลยต้องไปเปิดพจนานุกรมดู ไม่มีจริงๆด้วย พิธา ก็เลยต้องเดาว่า ก็คงจะตั้งชื่อพิธาแต่ตัดตัวนอออก ถ้าเป็นพิธานเนี่ย แปลว่า วิธานก็ได้ เพราะเพราะว่าเป็นคำบาลีสันสกฤต แปลว่าการจัดแจง การจัดแจง การทำ คือจัดจัดอะไรอ่ะเขาเรียกว่าพิธาน โอ้ พิธา นี่ เป็นคนที่เอาแค่เรื่องการพูด ก็ไม่ใช่คนที่พูดน้ำไหลไฟดับ พูดมีวาทศิลป์ ไม่มีการพูดจาที่กระแนะกระแหนใคร แต่พูดโดยใช้วาทศิลป์ แล้วก็ถนอมน้ำใจคน ไม่ห้าวไม่ห้วน แล้วแถมต้องมีรอยยิ้ม นี่คือลักษณะเด่นของคนที่จะเป็นนายกรัฐมนตรีในอนาคต แต่ใช่ว่าเด็กอายุก็ไม่มาก แต่ใช่ว่าจะไร้น้ำยา เพราะว่าเด็กหรือคนรุ่นใหม่ เขาเห็นโลกมากว้าง มากว้างไกล จะไปถือว่า เอ่ออาบน้ำร้อนมาก่อน แล้วจะดีทั้งหมดก็ไม่ใช่ ก็ต้องคอยดูกันต่อไป แต่อย่าดูถูกว่าเด็กหรือคนที่อายุน้อยกว่าตน จะด้อยกว่าคนที่อายุมาก มันไม่ได้เกี่ยวกับอายุและตอนนี้ มันเกี่ยวกับสติปัญญา ประสบการณ์ที่เขาสะสมมา ความจริงใจ ความเป็นมนุษย์ นี่ก็ใส่ความเป็นมนุษย์เข้าไปก็ฉลุย